ทรงแสดงอทิตตปริยายสูตร เมื่อประทับณตำบลอุรุเวลาพอสมควรแล้ว ก็เสด็จไปยังตำบลคยาสีสะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้เคยเป็นชฎิลมาก่อน ณที่นั้นทรงแสดงอทิตตปริยายสูตรมีใจความว่า หนึ่ง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเป็นอายตนะภายใน เป็นของร้อน รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คือสิ่งที่ถูกต้องได้ด้วยกาย ธรรมะ คือสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจ ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมะ เป็นของร้อน วิญญาณ คือความรู้อารมณ์ทางตา หู เป็นต้น เป็นของร้อน ผัสสะ คือความกระทบอารมณ์ทางตา เป็นต้น เป็นของร้อน เวทนา คือความเสวยอารมณ์เป็นสุขทุกข์ หรือไม่ทุกข์ไม่สุข ซึ่งเกิดจากสัมผัสทางตา เป็นต้น เป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟคือราคะ โทสะ โมหะ ร้อนเพราะความเกิด ความแก่ ความตาย ความเศร้าโศก ความพิไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ และความขัดใจ เมื่ออริยสาวกผู้ได้สดับ เห็นได้เช่นนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในตา หู เป็นต้น ซึ่งเป็นอายตนะภายใน ย่อมเบื่อหน่ายในรูป เสียง เป็นต้น ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ มีความรู้อารมณ์ทางตา เป็นต้น ย่อมเบื่อหน่ายในผัสสะ มีความกระทบอารมณ์ทางตา เป็นต้น ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา มีความเสวยอารมณ์ที่เกิดเพราะจักขุสัมผัส เป็นต้น เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อพ้นก็มีญาณรู้ว่าพ้นแล้ว รู้ว่าสิ้นความเกิด ได้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำหน้าที่เสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นที่จะพึงทำเพื่อความเป็นอย่างนี้อีก ผลของการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ภิกษุพันรูปมีจิตพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน โปรดพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อประทับณตำบลคยาศีสะพอสมควรแล้วจึงเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุผู้เคยเป็นชฎิลพันรูปประทับอยู่ณเจดีย์ซึ่งประดิษฐานไว้ดีแล้วณสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพแคว้นมคธ พร้อมด้วยพราหมณ์คฤหบดีชาวมคธจำนวนสิบสองนหุตหนึ่งนหุตเท่ากับหนึ่งหมื่น ได้สดับกิตติศัพท์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเสด็จไปและไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในชั้นแรกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้อุรุเวลกัสสปะประกาศความที่ตนละเลิกลัทธิเดิมมาขอบวชว่ามีเหตุผลอย่างไร เพื่อทำลายทิฏฐิมานะของบุคคลบางคนก่อนแล้วจึงทรงแสดงอนุปุพพิกถา คือแสดงเรื่องทานศีลสวรรค์โทษของกามและอานิสงส์ของการออกจากกามโดยลำดับแล้วจึงทรงแสดงอริยสัจสี่ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้งพราหมณ์คฤหบดีสิบเอ็ดนหุต ได้ดวงตาเห็นธรรมคือได้บรรลุเป็นโสดาบันบุคคล พระเจ้าพิมพิสารกราบทูลในการที่ทรงสมพระราชประสงค์ห้าประการคือขอให้ได้อภิเษกในราชสมบัติ ขอให้พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่แว่นแคว้น ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้ ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมและขอให้ได้รู้ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นแล้วกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาประกาศพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดพระชนชีพ แล้วทรงอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยและฉันในวันรุ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเสวยณราชนิเวศพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เมื่ออังคาสคือเลี้ยงดูเสร็จแล้วพระเจ้าพิมพิสารได้ส่งหลั่งน้ำจากพระเต้าทองถวายเวรุวันป่าไผ่แด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้วเสด็จกลับ ทรงปรารภเหตุนั้น จึงประทานพระพุทธานุญาตให้มีอารามหรือให้มีวัดได้ สารีบุตรโมคคัลลานะออกบวช สมัยนั้นสัญชัยปริพาชกอาศัยอยู่ณกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยบริษัทปริพาชกหมู่ใหญ่จำนวนสองร้อยห้าสิบคน และสมัยนั้นสารีบุตรและโมคคัลลานะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักสัญชัยปริพาชก ต่างทำกติกากันว่าใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อนจงบอกแก่อีกคนหนึ่ง สารีบุตรได้เห็นพระอัสสชิเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต มีความเลื่อมใสในความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยของท่าน จึงรอจนได้โอกาสก็เข้าไปถามถึงหลักธรรมในศาสนาที่ท่านบวช ท่านกล่าวหลักธรรมเพียงย่อๆให้ฟังว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น สารีบุตรได้ฟังก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและนำมาเล่าให้โมคคัลลานะฟัง โมคคัลลานะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงพากันไปลาปริพาชกสองร้อยห้าสิบคนเพื่อจะไปบวชในสำนักพระบรมศาสดา แต่ปริพาชกเหล่านั้นขอไปด้วย จึงพร้อมกันไปลาสัญชัยผู้อาจารย์ สัญชัยขอให้อยู่ช่วยกันบริหารหมู่คณะถึงสามครั้ง แต่สารีบุตรโมคคัลลานะไม่ยอมคงลาไปพร้อมทั้งปริพาชกอีกสองร้อยห้าสิบคน สัญชัยเสียใจจึงอาเจียนเป็นโลหิต เมื่อไปเฝ้าทูลขอบวชในพระพุทธศาสนาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้รับพระพุทธานุญาตให้เป็นภิกษุ ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ครั้งนั้นคนสำคัญชาวมคธออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอันมาก คนทั้งหลายจึงพากันติเตียน ว่าเป็นปฏิปทาที่ทำสกุลวงให้ขาดสูญ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกษุทั้งหลายโต้ตอบว่าพระองค์แนะนำโดยธรรมไม่ใช่โดยอธรรม เมื่อมนุษย์ทั้งหลายจำนนต่อคำว่าธรรม แล้วหาทางจับผิดที่ว่ามีอะไรเป็นอธรรมไม่ได้ ก็พากันเลิกติเตียนภายในเจ็ดวัน ทรงอนุญาตให้มีอุปัชฌายะ สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายไม่มีอุปัชฌายะไม่มีผู้ให้โอวาทสั่งสอน ก็นุ่งห่มไม่เรียบร้อยมีอากัปกิริยาไม่เหมาะสมเที่ยวไปบิณฑบาต เขากำลังบริโภคอยู่ก็ยื่นบาตรเข้าไปเหนือของบริโภคของขบเคี้ยวเป็นต้น บ้างก็ขอแกงบ้างขอข้าวสุกบ้างด้วยตนเองมาฉัน บ้างก็ส่งเสียงสูงเสียงดังในโรงอาหารเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภเหตุนี้จึงทรงอนุญาตให้มีอุปัชฌายะ ให้อุปัชฌายะตั้งจิตในสัทธิวิหาริกเหมือนบุตร ให้สัทธิวิหาริกตั้งจิตในอุปัชฌายะเหมือนบิดา ทรงสอนวิธีถืออุปัชฌายะซึ่งต้องเปล่งวาจาด้วยกันทั้งสองฝ่าย สำหรับอุปัชฌายะแปลตามศัพท์ว่าผู้สอนหมายถึงผู้บวชให้และสั่งสอน สัทธิวิหาริกแปลว่าผู้อยู่ด้วยหมายถึงศิษย์ที่อุปัชฌายะบวชให้ ทรงบัญญัติอุปัชฌายวัตร ครั้นแล้วทรงบัญญัติอุปัชฌายวัตรคือข้อที่สัทธิวิหาริกจะพึงปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะ มีการรับใช้การปฏิบัติตนต่อท่านการช่วยจัดสิ่งต่างๆให้ท่านประมาณไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยข้อ ทรงบัญญัติสัทธิวิหาริกวัตร ครั้นแล้วทรงบัญญัติสัทธิวิหาริกวัตร คือข้อที่อุปัชฌายะจะพึงปฏิบัติชอบในสัทธิวิหาริก มีการสั่งสอนการสงเคราะห์ด้วยบาตรจีวรการพยาบาลเมื่อป่วยไข้ การทำอะไรต่ออะไรให้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยข้อเช่นกัน ทรงปรับอาบัติอนุญาตให้ประนามและขอขมา ครั้งนั้นสัทธิวิหาริกไม่ปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะเป็นที่ติเตียนจึงทรงบัญญัติพระวินัยปรับอาบัติทุกกฎแก่สัทธิวิหาริกผู้ไม่ปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะ แม้เช่นนั้นก็ยังมีสัทธิวิหาริกที่ไม่ปฏิบัติชอบ จึงทรงอนุญาตให้อุปัชฌายะประนาม คือไล่สัทธิวิหาริกด้วยแจ้งให้ทราบด้วยกายหรือวาจาได้ สัทธิวิหาริกที่ถูกไล่แล้วไม่ขอขมา จึงทรงอนุญาตให้ขอขมาและปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้ไม่ขอขมา สัทธิวิหาริกขอขมาแล้วอุปัชฌายะไม่ยอมยกโทษให้ จึงทรงอนุญาตให้อุปัชฌายะยกโทษให้ อุปัชฌายะไม่ยกโทษให้ก็มี สัทธิวิหาริกจึงจากไปบ้างสึกไปบ้างไปเข้ารีดเดียรถีบ้าง ทรงทราบจึงทรงบัญญัติพระวินัยปรับอาบัติทุกกฎแก่อุปัชฌายะที่สัทธิวิหาริกขอขมาแล้วไม่ยอมยกโทษให้ ทรงวางวิธีประนามให้รัดกุม สมัยนั้นอุปัชฌายะประนามหรือขับไล่สัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติชอบ ไม่ประนามสัทธิวิหาริกที่ไม่ปฏิบัติชอบ ทรงทราบ จึงทรงบัญญัติว่าสัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติชอบไม่ควรประนาม ผู้ใดประนามผู้นั้นต้องอาบัติทุกกฎ สัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติไม่ชอบจะไม่ประนามไม่ได้ ถ้าไม่ประนามต้องอาบัติทุกกฎ ครั้นแล้วจึงทรงแสดงองค์ห้าของสัทธิวิหาริกที่ควรประนาม มีขาดความละอายขาดความเคารพเป็นต้น แล้วทรงแสดงองค์ห้าของสัทธิวิหาริกที่ไม่ควรประนาม มีประกอบด้วยความละอายความเคารพเป็นต้น สัทธิวิหาริกที่ควรประนามแต่ไม่ประนามก็มีโทษ ถ้าประนามก็ไม่มีโทษ ส่วนสัทธิวิหาริกที่ไม่ควรประนามถ้าประนามก็มีโทษถ้าไม่ประนามก็ไม่มีโทษ